สวัสดี ฉันอานอสเอง
สวัสดี ผมชื่อมิโดยะ อิซึกุ หรือจะเรียกว่าเดกุก็ได้
สวัสดีผมคือโกคูเอง เดี๋ยววันนี้ ก็จะมาไปสนามบินเพื่อที่จะไปสวนน้ำกัน ไปกันเลย ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยตกเครื่องอีกแล้ว
ตกเครื่องอะไรเครื่องยังไม่เริ่มเลย
โอ้ยอ๋อฉันหลอนเนี่ย
เดี๋ยวเรา มั้งเดี๋ยวเราไปนั่งรอกันก่อน
ใช่ นั่งมารอก่อน อุ๊ยฉันนั่งตรงนี้ดีกว่า ชิว
เอ้ยเราลืมไปรับสัมภาระกันนะเดี๋ยวไปรับกันก่อนตามฉันมา
อืม
อืม ได้ ฉันจะรับด้วย เฮ้ยเฮ้ยรอฉันด้วยสิ เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
รอฉันด้วย
ไปแล้ว เพื่อนเครื่องบินมาแล้วไปเร็วขึ้น
เดี๋ยวก็ตกเครื่องรอไปเร็วๆกัน
ไปไปไป
ไปเอ้ย นายลืมเอากระเป๋ามาหรือเปล่า
เอามาแล้วไม่ต้องกลัว
โกโก้ โอเคไปไป
ไป เพื่อนไปเก็บกระเป๋ากัน
ไปเก็บกัน นาย นี่นายจองที่อะไรอะที่นั่งอะฉันจองฉันจำไม่ผิด
ฉันจองตรงนี้
นี่แถวๆนี้นะ
นั่งกันเลย
บินเร็วจังเลยฉันทำงานไม่ได้เลยเนี่ย
เครื่องบินเร็ว เครื่องบินเร็วมาก
ใช่เร็วเร็วจริงๆ คุ้มเป็นทริปที่น่าจะคุ้มมากเลย
ลงกันเลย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 
ไปไปไป
อ่า ไปกันเถอะ
ลง
ว้าว
ไปไปไปถึงแล้วถึงแล้ว
อุ๊ย
ไปเล่นสวนน้ำกันเลย
ไปเลย พวกเขาก็ได้มาถึงที่สวนน้ำจากการเดินมา
ว้าวสวนน้ำสวยจังเลย
ว้าว สวยจริงๆเลย
ใช่ใช่ฉันรู้สึกว่าอยาก เข้าไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวไปพื้นที่อยู่อาศัยแล้วก็ไปเก็บของกันก่อนตามฉันมาเลย หลังจากพวกเขาได้เข้าไปเก็บสัมภาระทั้งหมดแล้วเตรียมพร้อมที่จะมาเล่นสวนน้ำแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว
เราจะไปเล่นอะไรก่อนดีล่ะ
ฉันคิดว่าเราควรไปเล่นกระดานโต้คลื่นก่อนดีไหม
ไอเดียดีนี่เดี๋ยวไปเล่นกันเลย
กระดานโต้คลื่นอยู่ตรงนั้นแล้ว
ฉันขอเล่นก่อนเอง ฉันขอเล่นก่อนละกัน เอ๊ะ มาดูความเทพของฉัน โอ้ยโอ้ยของฉันจะหล่นแล้ว ยากจัง อ้า
เรียบร้อย ฉันขอไปคนที่สองนะ มาดูความเก่งของฉันเลย ไม่น่าไปถึงไหน ฉันไม่น่าไปได้ถึงไหน แน่นอน โอ้ มา
มาถึงตาฉันแล้วล่ะ อ่า มันยากมาก
เออ ยาก ยากจริง ยากจริง จัน
มีใครเสนอแล้วเล่นเซอร์เล่นอื่นกันไหม
roller coaster เอาไหม
นายแน่ใจเหรอโกคู
ได้ได้ได้ งั้นเดี๋ยวตามฉันมา สนุกแน่ หวัดเสียว นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
นี่แหละคือทางขึ้น
โรลเลอร์โคสเตอร์คือข้างหน้าใช่ไหมโกคู
ใช่แล้วเดกุ เดินตามฉันมาเลย เดินมาเลย เดินมา เดี๋ยวเรามานั่งรอ roller coaster รอบต่อไปมากันนะ
อืม
โรลเลอร์โคสเตอร์มาแล้ว
ไปเลยไปเลย
ขึ้นเลย เอานั่งกับเอ้ย
มาแล้ว roller coaster ออก
โอ้ย น่าเล่นจังเลย
ใช่ใช่เพื่อนน่าเล่นมาก โอ
ว้าวดูน่าตื่นเต้นมาก
้ ใช่
เออ จะทำฉันตายไปเนี่ยฉันผิดกับจอนมาเลยนะ
อยู่กับจอมมารก็ยัง
เออ
กลัวอยู่ดี อยู่กับจอมมารมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
โอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ากลัวจัง
อ้วกแตกแน่ทีนี้ โอ้
อ่า
อะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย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 
เมื่อไหร่มันจะจบ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ใครนะที่ชวนมาเล่นที่นี่
ไม่รู้สิ
โก
โอ
นั่น
้
โอ้ยโอ้ยน้
อ่า
เกลียดไอ้คนที่มันชวนมาเล่นที่นี่จัง ถ้ารู้ตัวนะโดนแน่
ำที่หลังฉันพามาเล่นได้ดีกว่า
นั่นสิโกคู
เอาที่หลังจะไม่มาด้วยแล้วเหรอ
ไม่ที่หลังฉันจะพาเมียมาด้วย
อ่ะ
อ่ะ เออมีโอเค จบ
โอ้ย
โอ้
ปวดหัวสุดๆเลย
โหดชะมัด
ต่อไปไปเล่นกระดานลื่นน้ำกันต่อไหม
ได้เลยดีกู
งั้นเราไปกันเลย ใครจะไปกันก่อนดี
ฉันจะไปเอง
อ่ะงั้น
แน่ใจเหรอเดกู
แน่ใจเหรอ เดี๋ยวเป็นแบบ roller coaster อ่ะงั้นก็ลองไปเลย
แน่นอน
เดี๋ยวรอบต่อไปฉันจะลงเอง
ได้เลยไม่มีปัญหา
โอ้ มา ไปแล้ว วู้ฮู้
ถึงตาฉันแล้วสินะ ว้าวว้าวน่ากลัวจังเลย
ทุกคนคิดว่ามันน่าหวาดเสียวไหม
ฉันคิดว่ามันไม่ค่อยน่าหวาดเสียวเท่าไหร่นะ
น่ากลัวเลยแหละ
โอ้โห ส่วนฉันเหรอ
น่ากลัวกว่าเมียฉันอีก
ฉันคิดว่าสนุกดีนะ แล้วแต่ก็แอบเสียวๆอยู่นิดนึง หลังจากที่พวกเขาได้มารวมตัวกันเสร็จหลังจากหลงทาง ใครสนใจอะไรไปเล่น ใครสนใจจะไปเล่นอะไรอีกบ้าง โอ้โห ลิ้นพัน
โกคูแต่ฉันคิดว่าข้างหน้าดีกว่านะฉันอยากไปเล่นข้างหน้าบ้าง
บันได เดี๋ยวลองไปเล่นกันดู
รีบขึ้นมาดีกว่า
เดี๋ยวเราลงกันเลย โอ้ ดีกว่าไออีกหลายอันไออันก่อนนั่นอีก
เฮ้ยฉันขอคนที่สองดิย้าย
โอเคฉันคงต้องคนสุดท้ายสินะ วิ
เวลามันก็สมควรกลับบ้านแล้วนะเราควรกลับบ้านพาไปนอนพักกันก่อนไหม
ได้
โอเค
แต่ฉันคิดว่าเราควรจะกลับวันนี้เลยได้นะ จะกลับเลยมะ
ใช่
แต่
ใช่กลับเลย
ฉันคงไม่ไหวหรอก
กลับเลย ตัดไปตอนที่พวกเขาเตรียมของเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นเครื่องบิน เอาง่ายๆนะครับ ก็คือตัดไปตอน กำลังจะขึ้นเครื่องบินเลย เย่ได้กลับบ้านแล้ว มันช่างสนุกจริงๆ
ใช่ในที่สุด ก็ได้กลับบ้านแล้ว
ใช่
ออกจากเครื่องบินแล้ว ทุกคนจะไปบ้านของฉันไหม
ได้
ได้
ตัดไปที่บ้านของอาร์โนต
ถึงบ้านฉันแล้วแหละ เอาละครับ ก็จบแล้วนะครับ EP 1ติดตามเรา part 2เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชม อาจจะมาเร็วๆนี้ครับ
อ่ะ part 3
หรืออาจจะมาช้าหน่อย
เต้นเลยเต้นเลย
แต่อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ part 2เพราะว่า ASMR แล้วปูไข่ดองเขางานยุ่งนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะ spoil เบื้องต้นนะครับว่า EP 2 EP 2คือมีพลังแล้วก็ไปสู้กับศัตรูตัวหนึ่งที่ขอไม่บอกชื่อแล้วกันว่ามันคือใคร แล้วสรุปสุดท้ายก็จะชนะ เพราะจริงๆพวกนี้คือตัวก็น่าจะรู้แล้วว่าคือตัวการ์ตูนนะครับ ก็ แค่มาเที่ยวสวนสนุกเฉยๆ แล้ว EP 2จะเป็น EP ที่เน้นสู้นะครับ อย่าลืมติดตามดูด้วยนะครับ เป็นภาคต่อกันเลยนะครับ สู้มันแน่